ทุกคน หรือนี่มันคือเซ็กซี่ฟุตบอลที่หายสาบสูญ เออ จั่วหัวมาดินึกว่าเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ หนังจีนกำลังภายในไงเออหนังจีนกำลังภายในที่แบบฝ่ามือสุดยอดเคล็ดวิชาฝ่ามือละลายกระดูกที่หายไปสูญหายไปเป็นพันปีอะไรเงี้ยเออของเรานี่เซ็กซี่ฟุตบอลที่สูญหายไปนี่ ซึ่งฉบับก่อนเนี่ยต้องบอกว่า คนที่คิดคำว่าเซ็กซี่ฟุตบอลเนี่ยก็คือ กุนซือหัวเก่งกองอย่างรุสกุลิตนะเออคิดไว้สมัยนั้นเนี่ยหลังจากที่เขา เขาเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งแทนจากเควินคีแกนในยุค The Entertainer นะ The Entertainer เออประมาณนี้นะครับเข้ามารับบังเหียนต่อแล้วก็กล่าวลั่นทุ่งเลยว่า ฉันเนี่ยจะทำให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเรียกว่า กลายเป็น ฟุตบอลที่เล่นแบบเซ็กซี่ฟุตบอลนี้แกลั่นด้วยเลยตอนนั้นเนี่ยนะครับผมแต่เหมือนกับว่าในยุคของรุสกุลิตเนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์แบบนะมันยังไม่มีความ perfect มันยังไม่เป็นไปอย่างที่ รุสกุลิตต้องการนั่นเองนะครับผมทำให้เซ็กซี่ฟุตบอลของรุสกุลิตเนี่ยก็คือล้มเหลวนะครับในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าล้มเหลวเลยทีเดียวนะดีที่สุดก็แค่รู้สึกจะพาทีมเข้าชิง เอฟ เอ ครับอะไรเงี้ยฟอร์มก็ค่อยๆสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงลงมาเรื่อยๆนะครับผม ซึ่ง ในความเป็นสิ่งที่รุดกุลิตพูดเนี่ย คำว่าเซ็กซี่ฟุตเซ็กซี่ฟุตบอลของแกเนี่ยนะครับผมดีใจเมื่อคืนทำท่าพูดผิดพูดถอกมาเลย <laughs> ดีใจดีใจเออเซ็กซี่ฟุตบอลของรุดกุลิตเนี่ยบางทีอาจจะ เป็นอย่างที่เอ็ดดี้ฮาวทำอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย เรามาพูดถึงคำนิยามที่จะให้หาให้กับเอ็ดดี้ฮาวสักทีหนึ่งนะเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยสไตล์บอลเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเป็นแบบไหนนึกออกไหมเออ คือหาคำจำกัดความให้มันตรงจริตสักทีหนึ่งอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยตีกี้ตาก้าของแกที่แกพาไปทั่วยุโรปแล้วตอนนี้เนี่ยพาปรัชญาฟุตบอลตีกี้ตาก้าไปเนี่ยนะเล่นบอลสั้นการเข้าทำเนี่ยรวดเร็วดังสายฟ้าแลบนี่แต่ สไตล์บอลของเอ็ดดี้อ่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยจะ ไม่เหมือนกับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะเออหรือจะเป็น เจอเก้นคล็อปที่นำความดุดันรวดเร็วก้าวร้าวเหี้ยมเกรียมมาสอดใส่เอ้ยไม่ใช่สอดใส่ <laughs> สอดใส่มันจะออกแนวสิบแปดบวกเอาได้ <laughs> คือเขาเรียกว่า มาปลูกฝังเออมาปลูกฝังให้ลิเวอร์พูลนะเล่นบอลแบบดุดันแบบมีสไตล์นะเออแต่ก็ไม่เหมือนเจอเก้นคล็อป สักทีเดียวคืออาจจะคนละทิศละทางเลยด้วยซ้ำไปสไตล์บอลของเอ็ดดี้ฮาวกับสไตล์บอลของเจอเก้นคล็อปนะหรือสไตล์บอลของอาร์เซนอลที่ปลูกฝังถ่ายทอด ดี เอ็น เอ กันมาตั้งแต่ เอ่อเจแวนเกอร์นะสมัยก่อนเนี่ยยุคเอ็มมานูเอลเปอร์ตียุคแพทริกวิเอร่ายุคเทียรี่องรีซินแวงวินตอนะครับผมยุคเก่าๆที่เล่นบอลสวยงาม perfect ชิ่งเข้าหานะครับผมจนถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาสู่ทางด้าน มิเกลอาร์เตต้านะแล้วก็ทำทีมผสมผสานจนลงตัวกลมกลืนแล้วก็มีการเล่นที่สวยงามแต่นิวคาสเซิลไม่ได้สวยงามขนาดนั้นสไตล์ของเอ็ดดี้ฮาวไม่ใช่แบบสไตล์ของ อาร์เซนอลอีกเหมือนกันนะครับผมเออ แล้วเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย สไตล์การทำทีมของแกเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยรุกก็มันนะ รุกก็ดุดันดุเด็ดเผ็ดมันรุกทั้งซ้ายทั้งทั้งซ้ายและขวาและตรงกลางเนี่ยคือแม้แต่กองหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมากๆแล้วเกมรับก็เหนียวหนืดนะครับผมเหนียวแน่นหนึบนะฮะ เกมรับเนี่ยทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาคู่กลางเนี่ยสเวนบอตแมนฟาเบียนเชนะครับผมแต่ละคนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเหนียวแน่นนะฮะซึ่ง <coughs> ขอไปครับซึ่งนี่ก็คืออาจจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะที่ทางด้าน รุดกุลิตเนี่ย คำนิยามของรุดกุลิตที่บอกว่านี่คือเซ็กซี่ฟุตบอลที่เขาจะทำเนี่ยอยากทำเนี่ย หรือโมเดลของ รุดกุลิตเนี่ยอยากให้เป็นแบบนี้ อยากให้เป็นที่เหมือนที่ฮาวกำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยฟุตบอลของนิวคาสเซิลตอนนี้เนี่ยมีความเซ็กซี่มากนะครับผม เกมรุกเนี่ยผมบอกเลยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเดินเข้าไปรุกสาวๆเนี่ยรับรองเลยว่าใจละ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 ลายแน่นอนนะครับผมเออมีความเซ็กซี่รุกดุดันทั้งซ้ายและขวาตรงกลางหน้านะครับผมพร้อมที่จะขยี้พร้อมที่จะขย่ำคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลานะครับผมหรือแม้แต่กองหลังที่เหนียวแน่นนะครับเออถ้าแค่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยฝ่ายรับเนี่ยเออยังไม่รุกยังไม่รุกเข้าหาแค่นั่งมองเฉยๆเนี่ยสาวๆก็ระทวยแล้วเหมือนกันกับนิวคาสเซิลนะแค่ ทั้งรุกและรับเนี่ยมันสัมพันธ์และสมบูรณ์แล้วกลืนกันเหลือเกินนะฮะทำให้คำนิยามของคำว่าเซ็กซี่ฟุตบอลเนี่ยที่รุดกุลิตเคยลั่นวาจาเอาไว้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่าในตอนนั้นเนี่ยหรือนี่คือเซ็กซี่ฟุตบอลที่หายสาบสูญแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยทำให้เซ็กซี่ฟุตบอลเนี่ย มันมีความสมบูรณ์แบบของมันอีกครั้งหนึ่งหรือนี่คือเซ็กซี่ฟุตบอล นะฮะที่รุดกุลิตอยากได้อยากเห็นอยากทำให้เป็นแบบนี้แต่รุดกุลิตเนี่ย ล้มเหลวด้วยปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะนักเตะอาจจะเป็นเพราะตัวผู้เล่นสภาพแวดล้อมหรือในช่วงนั้นเนี่ยมีทีมที่ยังไม่เป็นที่ต้องการของรุสกุลิตนั่นเองแต่ในความเป็นเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยทุกอย่างในมือเนี่ยพร้อมเพรียงเหลือเกินนะครับผมขัดเกลานะครับเหลา เรียกว่าฝนอ่าฝนฝนจนเป็นเข็มอ่ะเออฝนทั้งจนเป็นเข็มอ่ะนะครับผมเออเหลาจนทางด้านโจวิลล็อกทางด้านชอนลองสตาฟทางด้าน จาคอบเมอร์ฟี่แต่ละคนเนี่ย เล่นดีผิดธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับผมเออนะฮะนี่คือเซ็กซี่ฟุตบอลนะที่หายสาบสูญตอนนี้กลับขึ้นมาแล้วซึ่งที่พูดวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้ลองให้คำจำกัดความของเอ็ดดี้ฮาวหน่อยดีไหมเออว่าจะให้คำจำกัดความยังไงดีหรือจะเห็นด้วยกับเซ็กซี่ฟุตบอลของผมหรืออาจจะมีอย่างอื่นหรือเอ็ดดี้ฮาวสไตล์หรืออะไรเงี้ยเออเราคอมเมนต์กันนุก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 นะเพราะว่าต้องยอมรับว่ามีความสุขเหลือเกินนะในช่วงนี้เนี่ยดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบนี้ให้เต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เนี่ย คือผมบอกตรงนะ ออกหน้าออกตามากไม่ได้ออกออกหน้าออกตามากไม่ได้นะโดนหมั่นไส้ <laughs> เดี๋ยวโดนหมั่นไส้เอานะต้องแบบยิ่งสูงแล้วต้องถ่อมตัวนิดนึงนะ ไปอยู่ในกลุ่มไม่เป็นไรแต่ละคนเนี่ยห้าวได้ไงแต่ผมนี่ออกมาอยู่ใน YouTube ไงนี่ไม่รู้เปิดออกไปเนี่ยโดนเชลซีเช็คแฟนบอลเชลซีเช็คเอาหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอ่าเรียกว่าหยอกล้อสนุกสนานนะแต่แฟนเชลซีเนี่ย ในความรู้สึกนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ฟุตบอลในสไตล์ของพอตเตอร์เนี่ยมันมีความแปลกๆนะการจัดตัวของแกเนี่ยอะไรนะสี่ สอง สี่หรืออะไรเนี่ยแหละเออ สังเกตได้เลยว่าช่วงท้ายๆเนี่ยสักเจ็ดสิบกว่านาทีเนี่ย ปรับตอนนั้นเนี่ยปรับมาเป็นระบบ สี่ สี่ สอง นะอ่าส่งฮาเวกลงมาส่งอาคิซิเยกลงมาเนี่ย บอลเนี่ยเชลซีเนี่ยรุกเลยรุกคือเหมือนแตกต่างจากครึ่งแรกเลยนะครึ่งแรกนี่เชลซีนี่โดนนวดรับตลอดเลยซึ่งพอเห็นอ่าเรียกว่าสายตานักเตะของเชลซีนะผมสังเกตเห็นนะเมื่อคืนเนี่ยแต่ละคนที่โดนเปลี่ยนตัวลงไปเนี่ยฮาเวกเนี่ยเขา ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นคือต้องคึกคักกระหือรือนะแต่ละคนเนี่ยแต่เมื่อคืนเนี่ยเหมือนนักเตะเนี่ยไร้ซึ่ง passion ไร้ซึ่ง performance นะครับผมดูแล้วคือแบบเหมือนกับว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยไม่ get กับระบบของพอตเตอร์นะฮะไม่เข้าใจยังสับสนตำแหน่งที่จะยืนกันอยู่เลยนะครับแต่ละคนเนี่ยรู้สึกแล้วจนเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้แต่ละคนเนี่ยรู้สึกเรียกว่าไม่ respect ในตัวโค้ชนะฮะผมเชื่อว่าถ้า สไตล์ของพอตเตอร์เนี่ยนำมาขัดเกลาเชลซีจนเป็นรูปเป็นร่างเป็นรอยขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีจะน่ากลัวในอนาคตนะฮะแต่ พอตเตอร์จะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับผมเริ่มที่จะ ไม่ค่อยเรียกว่า respect ในตัวของ พอตเตอร์แล้วนั่นเองนะทำให้พอตเตอร์เนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างของป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์และตอนนี้เนี่ยถ้าขืนยังเป็นแบบนี้อยู่นะเปิดเละออกเปิดเละเปิดเปิดรอบมาเนี่ยหลังจากฟุตบอลโลกแล้วกลับมาเตะเนี่ยถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ผมคิดว่าไม่น่าเกินสามนัดนะครับผมพอตเตอร์ไปแน่นอนนะนี่นี่ความรู้สึกหรือถ้าแฟนเชลซีเข้ามาดูตรงนี้เนี่ยผมอยากรู้เหลือเกินนะเผื่อใครมีเขาเรียกว่าข้อมูลที่เชิงลึกหรือแฟนบอลเชลซีรู้สึกอย่างไรกับทางด้านพอตเตอร์เนี่ย คอมเมนต์พูดคุยบอกกล่าวกันได้นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รู้เบื้องลึกหนาตื้นของเชลซีเหมือนกันแต่เห็นแค่ภาษากายของนักเตะแค่นั้นเองผมทำให้ผมคิดว่านักเตะเนี่ยก็ไม่ค่อยทัชกับพอตเตอร์แล้วล่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยดูจากภาษากายแต่ละคนที่หน้าตาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยฮาเวิร์กนี่เป็นหนุ่มกระทงนะเขามีความมุ่งมั่นผมยังจำได้ดีเลยในเกมครั้งแรกที่เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนช่วงช่วงท้ายฤดูกาลอ่ะฮาเวิร์กโอ้โหเล่นมันมากแล้วก็มีความกระหือรือมีความกระหายโอ้โหกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งอยากจะโอ้โหโชว์ฟอร์มไปเมื่อคืนเนี่ยส่งไปเนี่ยหน้าแห้งนะครับเป็นปลาหมึกตากเลยทีเดียวนะปลาหมึกปลาหมึกตากแดดเลยทีเดียวคือแห้งแห้งกริบอะถ้าภาษาบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นคนบ้านๆเนี่ยคือเป็นหนี้เยอะหน้าแห้งขนาดนั้นนะคือแบบไม่มีความมั่นใจเลยจริงๆนะผมเชื่อว่าในมุ้งของเชลซีเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เปล่งๆอยู่นะครับผมอ่าถ้าแฟนเชลซีเนี่ยเข้ามาฟังมาดูก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ซึ่งต้องยอมรับเลยว่า ฟุตบอลของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยแล้วก็ ทีมเมื่อคืนนะเล่นกันได้อย่างลงตัวจริงๆถึงแม้ว่าคริสวูดเนี่ยอาจจะมี ซึ่งเขาเรียกว่า อาอาจจะมีการผมเชื่อเลยว่าเล่นแบบนี้เนี่ยโดนโดน โดนถมถุยแน่นอนนะครับสำหรับคริสวูดเนี่ยซึ่งก็คริสวูดก็ต้องยอมรับนะแต่คริสวูดเนี่ยมีประโยชน์ในการเข้า press นะเมื่อคืนเนี่ยเข้าปะทะเข้าชนเข้าอัดกองหลังเนี่ยทำให้คู่กลางคู่เซนเตอร์แบ็กของเชลซีเนี่ยมีความกังวลพอสมควรนะไม่ใช่ว่าจะปล่อยคริสวูดไว้ไปไปง่ายๆเลยนะครับผมก็ต้องประกบต้องอะไรด้วยนะฮะเพราะว่าคริสวูดเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยเนี่ยคีเรนทิปเปียววางบอลแม่นๆเข้ามาในอันตรายได้นะครับผมแต่นั่นก็คือสิ่งที่คริสวูดต้องกลับไปปฏิบัติกลับไปฝึกกลับไปหาวิธีคือการหาช่อง การหาช่องการการเรียกว่า การหาช่องในการเข้าทำอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายให้เพื่อนเนี่ยเปิดบอลเข้าหาตัวได้ง่ายขึ้นไม่ใช่ไปอยู่หลังกองหลังของเขาอะไรเงี้ยก็โฉบมาไม่ทันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้มีความเร็วขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มีความแพรวๆขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออทำให้คริสวูดเนี่ยก็คือ ต้องโดนเพ่งเล็งเป็นธรรมดาก็ต้องเข้าใจนะครับผมก็เข้าใจว่าเล่นอย่างนั้นนะก็คือ อ่าสิบคะแนนเนี่ยก็ยังไม่ ไม่ถึงหกด้วยซ้ำแต่ก็มีประโยชน์นะแต่ก็มีประโยชน์ในความเป็นคริสวูด ซึ่งตัวอื่นๆที่เล่นเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นโจวิลล็อกไม่ว่าจะเป็นลองสตาฟเนี่ยก็อย่างที่พูดไปนะครับแต่ละคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือยกอัปเกรดขึ้นมาเป็น B บวกกันหมดแล้วนะครับรอที่จะเป็นเกรด A ซึ่งโจวิลล็อกเนี่ยถ้าเล่นแบบเก้าสิบนาทีแบบไม่มีหมดเนี่ยก็จะจะ perfect กว่านี้นะครับผมแต่แต่ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าโจวิลล็อกเนี่ยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแล้วอีกคนหนึ่งที่เด่นมากๆนะครับเมื่อคืนเนี่ยก็ต้องยกนิ้วไว้เลยโจลิงตันนะตัดเกมขึ้นเกมขึ้นอะไรเนี่ยคือเหนียวแน่นไม่เสียบอลง่ายอย่างเมื่อเก่าก่อนที่ผ่านมานะครับผมบรูโน่ก็จำเป็นอยู่แล้วได้หลายๆจังหวะที่โดนตัดไปเกือบโดนยิงบ้างคือ <coughs> ขอไปครับ <coughs> คือบอลตัวกลางเนี่ยมันต้องเล่นแบบนั้นนะคือถ้าได้บอลแล้วรีบออกเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะได้บอลมาแปะไปได้บอลมาแปะไปเนี่ยจะเป็นกองกลางเป็นตัวหัวจ่ายทำผีอะไรถ้าอย่างนั้นจริงไหมเออเพราะว่ามันต้องครองบอลมันต้องมันต้องหาถ้าเป็นถ้าเป็นอเมริกันฟุตบอลก็คือตัว quarterback ไงโดน intercept โดนชนโดน tackle ก็แล้วแต่แต่เราต้องหาจังหวะแม่นๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีพลาดมีอะไรก็เข้าใจนะครับผมซึ่ง เอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่ อยากจะกล่าวเลยก็คือความกังวลใจนะครับผมในหลังจากที่ไปเตะฟุตบอลโลกเนี่ยเออนะไปเตะฟุตบอลโลกรอบนี้เนี่ย ถึงแม้ว่านักเตะเราเนี่ยจะไม่ติดทีมชาติเยอะก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวหัวจ่ายตัวจักรตัว ซี พี ยู ทั้งนั้นเลยที่ไปติดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบรูโน่กิมาเรสนะไม่ว่าจะเป็นกีแรนทิปเปียนะไม่ว่าจะเป็นคัลลัมวิลสันนะนิกโป๊ปนะเออเสียวจริงเลยเจ็บมาเนี่ย งานเข้าได้เหมือนกันเพราะว่าเหลืออีกตั้ง สองสาม นัดไหมกว่าจะเข้าตลาดเปิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยซึ่งมาถึงตลาดที่เปิดอีกรอบเนี่ยก็คงจะได้ชื่นมื่นกันละครานี้เพราะว่า ไม่หวังก็ไม่ได้แล้วอะดิมาถึงตรงนี้เนี่ยนะตอนนี้แต้มก็จี้ทางด้านแมนซิตี้มาแค่ สองแต้มนะต้องรีบเติมแล้วล่ะต้องรีบเติมแล้วของเนี่ย นะถ้าปล่อยให้ขาดเนี่ยมันจะมันจะต้องรออีกห้าปี สิบปีไม่ได้เอามาถึงตอนนี้เนี่ยมันต้องเอาแล้วเออต้องต้องซื้อคือต้องต้องต้องจัดแล้วล่ะงานนี้ต้องจัดต้องมีอะไรมา สำรองต้องมีตัวที่พลิกเกมต้องมีตัวที่ระดับเกรดเข้ามาแล้วล่ะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะได้เห็นนะตัวที่เราเล็งๆเนี่ยหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินนะเจมส์เมดิสันนะหรือแม้แต่มุสซาดิยาบี้นะครับผมจากเลเวอร์คูเซ่นที่เล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเถิดเทิงแล้วร้อนแรงเหลือเกินนะครับผมอ่า แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยวันนี้มีความสุขเลยรู้สึกรู้สึกแบบว่าเออเรียกว่าครึกครื้นครึกครื้นนี่ <laughs> อยู่ไม่นิ่งเป็นไส้เดือนโดนจอบเลยทีเดียวคือ เอ่อลุกลิกนิดนึงอ่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย ต้องบอกว่า มันมีสไตล์บอลเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งมันมีมันมีกลิ่นของความเป็นอเมริกาใต้เข้ามาเจือเจืออยู่นะมันมีกลิ่นมันมีมันมีความตุกติกเข้ามานิดหน่อยมันมีความเป็นดิเอโก้ซิโมเน่เข้ามามันมีความเป็นดิเอโก้มาราโดน่าเข้ามามันมีกลิ่นของแอตมาดริดมันมีกลิ่นของโบคาจูเนียร์มันมีกลิ่นกลิ่นเล็กๆของทางด้านฮวนโรมันริเคลเม่อยู่อะไรเงี้ยคือมันมีมันมีมันมีกลิ่นของบอลอเมริกาใต้อยู่นะฮะก็คือ จะสังเกตได้ว่าจังหวะไม่ว่าจะเป็นจังหวะลูก ลูกเขาเรียกว่าลูก ฟรีคิกอะไรเงี้ยเตะมุมฟรีคิกอะไรเงี้ยเราจะมีสูตรที่หลากหลายนะเออมีสูตรอย่างนั้นสูตรอย่างนี้คือทำคนนู้นแตะไปนี่แตะไปนี่คือมันมีความหลากหลายซึ่งจะสังเกตได้จากทีมชาติอาร์เจนตินา ฟุตบอลโลกหนึ่งเก้าเก้าแปดที่เจอกับอังกฤษเห็นไหมจังหวะนั้นน่ะที่ว่าได้ฟรีคิกแล้วก็ซิโมเน่เนี่ยไปยืนแอบกองหลังแล้วก็จ่ายผ่านมาแล้วก็ยิงประตูเนี่ยมันมีเนี่ยไอ้เทคนิคอย่างเงี้ยมันมีความเป็นอเมริกาใต้เข้ามาหรือแม้แต่เทคนิคเล็กๆน้อยๆในเกมอ่ะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะคือต้องคือต้อง ต้องเข้าใจเลยว่ามันมีมันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีมันมีมันมีนะต้องกราบขอโทษแฟนทีมอื่นจริงๆถ้ามองว่าทีมเราเนี่ยตุกติกอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นเกมของเรื่องของฟุตบอลนะครับผมก็อาจจะมีบ้างมีกลิ่นของอเมริกาใต้เข้ามาแล้วก็มีความดุดันในความเป็น เอ่อเรียกว่ามีความดุดันในฉบับของอังกฤษนะมีความแข็งกร้าวมีความดิบเถื่อนในฉบับของบอลอังกฤษมันมีการมันมีการผสมผสานกันอยู่นะครับในความเป็นฟุตบอลของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะฮะ ซึ่งแม้แต่ตัวโค้ชเองเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะไม่กร้าว ดุดันแบบเจอร์เก้นคล็อปอาจจะไม่กร้าวไม่ดุดันแบบโจเซ่มูรินโญ่แต่มีความนุ่มลึกแต่อาจจะมี เอ่อเรียกว่าสีหน้าที่มีความผิดหวังเหมือนปู่นะปู่ก็มีแบบ อะไรเงี้ยมีความเสียดายมีความผิดหวังมีความกังวลใจเวลากล้องจับมามีความกังวลใจเอ็ดดี้ฮาวก็สื่อแบบนั้น ก็คือมีอารมณ์แบบนั้นแต่จะไม่ออกอาการมากจะไม่โต้เถียงจะไม่เดือดดาลแบบโทมัสทูเคิลอะไรเงี้ยซึ่งถ้าจะเกิดเอากับใครสักคนเนี่ยก็ส่ง เจ้าใครนะโค้ชผู้ช่วยก็ทินดอนทินดอนเออออกไปบู๊พระบู๊แทนซึ่งเมื่อคืนช่วงท้ายเกมก็อย่างที่เห็นนะเซ็กซี่ฟุตบอลเหลือเกินนะพี่แขกูโดนใบเหลืองไปอย่าง อยู่ชุดใส่ชุดเหลืองวอร์มอยู่เนี่ยไม่ต้องไปปวดอะไรก็โดนใบเหลืองซะกันเออแต่ไม่เป็นไรแต่มันก็ได้เห็นถึงสปิริตของทีมได้เห็นถึงเรียกว่า ความกลมเกลียวความคือ ความสมานฉันท์ของทีมความสปิริตของฟุตบอลอ่ะแต่ละทีมแต่ละคนเนี่ยคือมันมีหน้าที่ของตัวเองนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับโปรเจกต์นี้แล้วก็นี่คือสิ่งที่ผมให้คำจำกัดความของเอ็ดดี้ฮาวว่า เซ็กซี่ฟุตบอลที่หายสาบสูญได้กลับมาแล้วแล้วก็เป็นฉบับสมบูรณ์แบบซะด้วยสิเออนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากทุกการติดตามนะครับผมแล้วก็เอออีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากไว้สุดท้ายแล้ว มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ให้ลุ้นยุโรปนะ ก็ไม่ได้แล้วเด้ <laughs> สวัสดีครับ ยัง